ก็ก่อนเข้าคลิปเนี่ยขอเตือนไว้ก่อนเลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู Undertale นะฮะ spoil แน่นอนนะ spoil spoil มากๆ spoil มากๆเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยขอร้องขอร้องเลยนะผมขอร้องเลยอะปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะฮะเพราะว่ามัน spoil ขั้น double รุนแรงมากๆนะฮะส่วนใครที่ไปดูของคนอื่นมาแล้ว หรือว่าดูของผมมาแล้วก็ดูดูได้นะฮะแต่ถ้าดูของผมเนี่ยจะยิ่งดีมากเลยจะจะได้รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในเนื้อหาของวิดีโอนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะเพราะงั้นเนี่ยขอเตือนไว้ก่อนจะเข้าคลิปนะฮะโอเคผมคิดว่าทุกคนคง คนที่ไม่ดูคงจะปิดไปแล้วสำหรับคนที่ดูเนี่ยก็โอเคขอเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับโอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็พบกับผม Bitonger อีกแล้วนะวันนี้เนี่ยก็ตามตามชื่อคลิปนะผมจะมา react เกี่ยวกับ Undertale ของผมเองนะฮะจะเรียกว่า react ก็ไม่ได้หรอกเป็นการแบบเป็น feedback ของตัวเองหลังจากหลังจากเล่น Undertale จบไปนะแต่แต่เป็น feedback ที่ไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่ได้มาการสรุปเรื่องหรืออะไรนะเป็นแต่เป็น feedback เกี่ยวกับการเล่นของตัวเองนะครับหลังจากที่ <laughs> ผมรู้ว่าเพื่อนของผมทักมาว่าทำไมมึงไม่กอดแอสเทรียลวะอ่าแล้วผมก็แบบเริ่มใจเสียแล้วเล่นจบไปแล้วแล้วแบบผมก็บอกตอบยังยังไม่น่าตอบมันกลับอีกนะฮะว่าเฮ้ยกูมันมีกอดได้กูกอดไปแล้วเว้ยอะไรแบบนี้แต่สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ส่งกลับมาบอกผมว่าทำไมมึงไม่กด comfort มันวะ comfort him แต่แต่แต่ดันไปกดเอ่อปฏิเสธนะฮะปฏิเสธเขาเอาแล้วไงมันเริ่มมาแล้วแบบผมก็กลับไปย้อนดูเอ๊ะทำไมมันไม่คุ้นเลยวะคือคือนี่ฮะตรงตรงนี้นะฮะตรงส่วนนี้นะฮะนี่ตรงที่บอกว่า
จะดีที่สุดถ้านายลืมเกี่ยวกับฉันน่ะ
เนี่ย เนี่ยตรงส่วนนี้นะตอนที่เราพูดกับแอสเทรียลหลังจาก
แล้วก็ ไปหาคนผู้คนที่รักนายเถอะ
ทำลาย barrier ไปแล้วนะฮะเนี่ยฮะมันจะขึ้นว่า comfort him กับ do not นะฮะตอนแรกเนี่ยโอเคผมจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกแบบเศร้าเศร้ามากครับความรู้สึกมันแบบมัน down แล้วแล้วแบบเลยขาดความช่างสังเกตไปนิดนึงนะฮะก็เลยอ่าน comfort เนี่ยกลายเป็น confirm confirm him นี่ผมก็เลยกลายเป็นว่าเป็นหมายถึงอีกแบบนึงก็คือผมจะกลับไปหาเพื่อน confirm him ก็คือกลับกลับไปหาเพื่อนเฉยเลยครับเพราะงั้นเนี่ย <sighs> ตรงส่วนนี้เนี่ยผม <laughs> ผมผมผิดไปแล้วครับผม <laughs> เนี่ยผมรู้สึกผิดจริงๆเนี่ยแบบเหมือนกับมีความรู้สึกที่ว่าคือมันมีคนที่เราสามารถกอดเขาได้อะแต่ว่าเราเราเราไม่กอดเขาอะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็กอดเขาไม่ได้อีกแล้วฮะถึงกอดตอนนี้มันก็ไม่เหมือนกอดตอนนั้นนะฮะซึ่งผมรู้สึกเสียใจแล้วก็อยากขอโทษอยากขอโทษตัวเองอย่างแรกเลยขอโทษตัวเองเลยฮะขอโทษตัวเองก่อนเลยว่าเราเราเป็นคนทำที่เราเป็นคนที่ทำให้เราไม่ได้กอดเขาเองอะแล้วก็ขอโทษท่านผู้ชมเลยฮะที่แบบว่าผมกอดเขาได้แต่ว่าผมไม่ได้กอดเขาให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเนี่ยฮะเพื่อนผมมันก็บอกว่าเนี่ยไปลองดู react ของของคนอื่นสิที่ ที่ได้กอดแอสเรียลนะฮะ ผมจะลองมาหาดูนะ ผมได้ลองไปหาดูแล้วเนี่ย ผมจะลองยกตัวอย่างคลิปนี้นะฮะ เป็นเอ่อ react react ของคุณแจ็ค แจ็คอะไรนะ แจ็ค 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 Septical Eye อะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ มันข้ามมานิดนึง อันนี้ เนี่ยฮะ
Be with the people who love you.
เนี่ยฮะ เขาเลือกกอดนะฮะ confirm พิมพ์คือเป็นการปลอบประโลมนะฮะ แล้วแบบ เออ นะฮะ ถ้าผม ถ้าผมโดนฉากนี้ไปนี่แบบ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ผม ผมพลาดมากเลยนะ ที่ผม ที่ผมไม่ได้ ไม่ได้กอดเขาตอนนั้นนะฮะ ไม่งั้นมันจะมีความรู้สึกที่แบบ มันจะอิ่ม อิ่มเอมเพิ่มขึ้นอีกระดับนึงครับ เพราะงั้นเนี่ย ใช่ฮะ เนี่ยฮะ ดูของเขาก่อนนะฮะ พอกลับมาดูของเรานะฮะ
ไม่เว้ย
เราไม่กอดนะฮะ
ไม่ คริส นายนี่มัน
แล้วแบบยังมีหน้า ยังมีหน้ามาบอกอีกนะว่าแบบ
กอดกันก่อน
เนี่ยกอดกันก่อนน่ะ แล้วแบบ อะไรวะ
เออ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ คริส
เออ นะฮะ ก็สำหรับ สำหรับการแปลเกมแปล เอ่อ ผมอาจจะแปลได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะ เพราะผมยังเป็น เป็นมือใหม่นะ ก็แบบ ก็ นะฮะ ผมก็ต่อไปนี้ก็อยากจะรอบคอบขึ้นอีกนะฮะ ไม่อยากให้แบบความผิดอย่างนี้มัน มันเกิดขึ้นอีกนะฮะ แล้วแบบผิดเล็กผิดน้อยไม่ว่านะ ดันมาผิดตรงที่แบบ ตรงที่แบบค่อนข้างจะแบบสำคัญจริงๆนะฮะ มันทำให้ผมแบบ ผมรู้สึกเฟลมากเลย แล้วแบบการที่ผมต้องออกมาบอกแบบ บอก บอกตรงนี้เนี่ย สำหรับคนที่ดูอยู่นะ ก็แบบเป็นการแบบ คือเป็นการระบายสิ่งที่อยู่ในใจว่าแบบผม ผม ผมพลาดจริงๆอ่ะ ก่อน ก่อนที่จะทำอย่างอื่นต่อไป หรือว่าก่อนที่จะไปต่อในวันนี้นะ ผมก็อยากจะมาเล่าเป็นความผิดให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะ แล้วถ้ามี <laughs> ถ้ามีอะไรก็แบบ ถ้าสำหรับคนดูนะ แบบมีอะไรอยากจะช่วยอยากอะไรก็แบบคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ เพราะว่าบางทีส่วนที่ผมไม่คิดว่าผิดนะ ผมก็เช็ค เช็คมันค่อนข้างน้อยนะ เช็ค แต่ว่าเช็คมันแบบไม่ละเอียดอะ บาง บางอย่างที่เราคิดว่าไม่ผิด เราก็จะมองข้ามมันไปนะฮะ ปก เป็น ผมว่าเป็นปกติของคนเรา เราแหละฮะ เพราะว่าส่วนที่เราคิดว่าเราไม่ผิดเนี่ย เราก็จะมองข้ามมันไป ไปมองในส่วนที่เราไม่แน่ใจซะมากกว่านะฮะ เพราะงั้นเนี่ย จากนี้ไปนะฮะ ผมก็ต้องขอพึ่งท่านผู้ชมเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ สำหรับส่วนไหนที่ผิดเนี่ย ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมแนะนำกันเข้ามาจริงๆนะ เพราะว่าผมก็อยากจะเป็น เอ่อ คนแปลเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังได้ดีกว่านี้นะฮะ แล้วก็ไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกนะฮะ เนี่ย <laughs> มีเสียงรถเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าผมอัดตอนเช้าเลย เพราะว่าเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเนี่ย แล้วแบบมัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบอัดอั้นตันใจอยู่มากนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็เลยอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะว่าผม ผมรู้สึกยังไงกับการเล่นที่ผ่านมาของตัวเองนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยัง ยังด้อยอยู่มากนะฮะ กำแพงทางภาษาเนี่ยมัน มันอาจจะยังมีอยู่บ้างนะฮะ แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่ผมสามารถข้ามมันไปได้นะฮะ แล้วก็อยากต่อไปนี้ก็อยากอยากจะขอขอความ <laughs> ร่วมมือ ไม่ใช่ความร่วมมือสิแบบเป็นเป็นไหนๆก็เข้ามาดูแล้วเนี่ยถ้าถ้ารู้สึกว่าผมผิดอะไรหรือว่าผมผมแปลผิดตรงไหนข้ามตรงไหนไปเนี่ย หรือว่าตรงไหนที่แบบผมแบบผิดจริงจังเลยเนี่ยก็แบบท้วงท้วงกันเข้ามาได้นะฮะช่วยแนะช่วยกันแนะนำหน่อยนะฮะถือว่าเป็นการแบบช่วยกันทำให้ ช่วยช่วยแบบช่วยช่วยไงวะต้องเรียกว่า <laughs> เป็นการช่วยกันรดน้ำให้ปุ๋ยต้นกล้วยต้นนี้ออกลูกออกผลเป็นกล้วยที่ดีได้นะฮะโอเค งั้น อ่ะผมได้ ระบายสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ในใจสำหรับสำหรับ Undertale ออกมาหมดแล้วนะฮะผมก็หวังว่าโปรเจกต์หน้าเนี่ยจะเป็น อะไรที่มันทำให้ผมแปลได้ดีขึ้นมากกว่านี้นะฮะแล้วก็ คิดว่าท่านผู้ชม คงจะ <laughs> คงจะนะ <laughs> คงจะแบบถ้าเห็นอะไรที่มันผิดเนี่ยก็จะกล้าคอมเมนต์กันมากกว่านี้ผมไม่ว่าเลยนะสำหรับพวกที่มาคอมเมนต์แบบแนะนำผมดีๆเนี่ยยกเว้นแต่แบบ <laughs> มามาคอมเมนต์แบบฝัดๆแบบเม้นแรกเม้นสองเม้นสามเอานี้มาดีเอานี้มาดีไอ้ไอ้นั้นสำหรับทุกคนคงไม่ชอบอยู่แล้วนะสำหรับใครที่แบบ มาตามตื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> ก็ถ้าเป็นคอมเมนต์แนะนำอะไรเนี่ยผมผมรับได้หมดเลยนะไม่ว่าแบบ <laughs> ไม่ว่ามันจะแบบเยอะมากแค่ไหนหรือว่ามันจะ มันจะบอกว่าผมแบบไม่ดียังไงอย่างนั้นเนี่ยผมผมผมรับได้ฮะ ก็อยากหลังจากนี้ก็อยากอยากจะให้คอมเมนต์แนะนำหรือว่าแสดงความคิดเห็นกัน เข้ามานะฮะไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะผมผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเพราะว่า มันไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะฮะโอเค ก็ยาวพอสมควรนะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะฮะ ก็ ฮะก็ หลังจากนี้ไปก็อยากจะพัฒนางานให้ให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะฮะ ก็ คอยสนับสนุนกันอยู่ต่อไปด้วยนะฮะก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกของโปรเจกต์ Undertale หรือว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตอนไหน ก็นั่นแหละฮะติดตามกันมาได้เลยสำหรับ วันนี้คงอ่าหมดแล้วฮะหมดหมดสิ่งที่ค้างคาใจของผมแล้วสำหรับตอนนี้นะฮะงั้น งั้นไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะฮะ ก็ จะพยายามทำให้ดีขึ้นอีกนะฮะงั้น see you again เกมหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เย้